ภาพจากผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ลงภาพวิดีโอเอาไว้ เมื่อเขาขับรถมอไซค์ผ่านมาทางที่จะกลับบ้านเวลากลางคืนก็ได้มาเจอชายคนหนึ่งกำลังขับรถไฟฟ้าสามล้อ ดูขับส่ายไปส่ายมาจึงขับตามหลังคอยระแวดระวังหลังให้ และคอยถามว่า ลุง ลุง ลุงจะไปไหน เรามาดูภาพกันเลยครับ และชายคนนี้ก็พยายามบอกให้จอด บอกว่าให้จอดก่อน เดี๋ยวจะเลี้ยงเครื่องดื่ม เพราะว่าจะช่วยให้ กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย อยากให้พักก่อน มาดูภาพกันครับ ขับส่ายไปส่ายมา ชายคนนี้ก็ไม่ยอมจอด ขับไปเรื่อยๆ เขาก็ตามคอยระแวดระวังหลังให้ และคอยถามลุงคนนี้บอกว่าจะไปไหน ให้จอดก่อน ลุงคนนี้ก็คุยกัน แล้วก็จอด